สวัสดีครับ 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 ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ มีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ มีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นพระผงดวงเศรษฐีนะครับ พระผงดวงเศรษฐีนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนี่ครับ พระผงดวงเศรษฐีนะครับ อันนี้เป็นกระตุดทองคำนะครับ อย่างนี้ก็เป็นสีนะครับนี่ครับ พระผงดวงเศรษฐีนะครับ วันนี้ที่ผมมานำมาเสนอนะครับ เป็นพระผงดวงเศรษฐีนี่ครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับจัดสร้าง 8,000 องค์นะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับมีครับพระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะครับ ปี 2563นะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดโพศรีสะอาดนะครับ จัดสร้างปี 2563 ครับ ในหนังสือเล่มรวมวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับ ได้บอกว่าเนื้อผงพุทธคุณนะครับ จัดสร้าง 800 องค์8,000 องค์นะครับ เนื้อผงพุทธคุณก็เป็นเนื้อนี้นะครับ จัดสร้าง 8,000 องค์นะครับ 8,000 องค์นะครับนี่ครับตามในหนังสือนะครับจัดสร้าง 8,000 องค์นะครับ จัดสร้าง 8,000 องค์ พระผงดวงเศรษฐียุคต้นนะครับ ยุคต้นรุ่นหนึ่งนะครับ ปี 2563 ครับ ปี 2563 ครับ วันนี้ผมนำมาแบ่งปันนะครับนำมาไลฟ์และนำมาแบ่งปันนะครับมีเดี๋ยวดูทีละองค์ดูที่องค์พระนะครับ นี่ครับ พระผงดวงเศรษฐีนะครับนี่ครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ วัดโพศรีสะอาดปี 2563 ครับ ปี 2563 นี่เลย พระผงดวงเศรษฐีครับ ปี 2563 เนื้อผงพุทธคุณจะสร้าง 8,000 องค์ครับ เนื้อผงพุทธคุณเนี่ยจัดสร้างเพียง 8,000 องค์ครับนี่ครับ พร้อมกล่องเดิมเลย มีมาตัวอย่างมาวางอยู่ประมาณ 10 องค์ครับนี่ครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าใช้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับผมนะครับที่น่าใช้นะครับ นี่ครับ เป็นบล็อกยางนะครับบล็อกยางอันนี้เรียกบล็อกยางครับ แยกกัน2บล็อกนะครับ แยกกัน2บล็อกก็คือบล็อกเหล็กกับบล็อกยางครับบล็อกเหล็กนี่ก็น่าจะราคา10,000 กว่าบาทนะครับณปัจจุบันนะครับบล็อกเหล็กประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับนี่ครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ จำนวนการสร้าง 8,000 องค์นะครับ ชัดเจนนะครับ การจัดสร้างนี้ชัดเจนแล้วก็มีอยู่ในตำราในหนังสือรวมวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานั่นเองนะครับนี่ครับ พระสวยเดิมเลย ต้องบอกก่อนว่าพระสวยเดิมครับ จุดพิจารณานะครับ จุดพิจารณาก็คือมวลสารนะครับ ซึ่งมีเม็ดดำๆนะครับ ทั่วองค์แบบนี้นะครับนี่ครับ แบบนี้นะครับ แท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าพระแท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ มวลสารเห็นมวลสารนะครับมีเม็ดมวลสารนะครับนี่ครับ ดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะครับ ใครอยากเป็นเศรษฐียกมือขึ้น ใครอยากเป็นเศรษฐียกมือขึ้น พระผงดวงเศรษฐีนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าแนะนำที่แนะนำให้นะครับนักสะสมไม่ควรพลาดนะครับนักสะสมไม่ควรพลาดนะครับพระผงดวงเศรษฐีนะครับ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าเก็บนะครับจะสร้างไม่เยอะเลยครับจะสร้างเพียง 8,000 องค์เท่านั้นครับจะสร้างถือว่าจะสร้างไม่เยอะนะครับและราคาตัวเนี้ยก็ถือว่าขึ้นหากันทุกวันนะครับขึ้นหาทุกวันครับด้วยบารมีของหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทนะครับ ทำให้ทุกคนนะครับได้รู้จักท่านนะครับความเมตตาของท่านและรอยยิ้มของหลวงปู่มหาศิลานะครับทำให้เราชาวหลังแหล่งเราชาวพุทธนะครับอย่างชาวพุทธหรือคนไทยนะครับที่นับถือศาสนาพุทธครับรู้จักท่านและก็รู้สึกที่ศรัทธาในตัวของบารมีของท่านนะครับท่านได้สร้างวัดบริหารวัดสร้างวัดและสร้างธรรมอุทยานนี่แบบใหญ่โตโมโหลานด้วยเงินศรัทธาของประชาชนนะครับที่ศรัทธาในบารมีของหลวงปู่มหาศิลาครับ วันนี้ผมก็มีพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มาแนะนำนะครับเป็นพระผงดวงเศรษฐีนะครับพระผงดวงเศรษฐีนะครับซึ่งการจัดสร้างนี่ก็ ชัดเจนต้องบอกก่อนว่าการจัดสร้างในระบุแบบชัดเจนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตผ่านมานี้ครับนี่ครับการจัดสร้างระบุแบบชัดเจนครับนี่ครับพระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะครับนี่ตามในหนังสือนี่เลยครับนี่หนังสือรวมวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาครับหนังสือเล่มฉบับสมบูรณ์นะครับนี่ครับผมซื้อมาเล่มละ 8,500 หรือ 6,500 จะไม่ผิดครับหนังสือรวมวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาครับและพระเครื่องชุดนี้เป็นพระเครื่องยุบต้นนะครับเป็นพระเครื่องยุบต้นนั่นเองนะครับไม่มีจะสร้างเนื้อทองคำนะครับมีแต่กระตุกทองคำนะครับเป็นแต่ละรายการนะครับแตกต่างกันไปนะครับนี่ครับรายการที่ผมนำมาเสนอเนี่ยคือเป็นรายการนี้นะครับเป็นรายการนี้นะครับเป็นพระผงมวลสารพุทธคุณนะครับจัดสร้าง 8,000 องค์นั่นเองครับจัดสร้าง 8,000 องค์นั่นเองครับวันนี้มีตัวอย่างมาวางไว้หน้าที่หน้าตักเนี่ยประมาณ10 องค์นะครับ มา ให้เพื่อนๆหรือ FC ทุกท่านพิจารณานะครับว่า น่าสะสมไหมอะไรประมาณนี้แต่สำหรับผมว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสะสมครับเพราะการจัดสร้างเนี่ยไม่พอ ลูกศิษย์ลูกหานะครับเพราะว่าถือว่าไม่เยอะนะครับ 8,000 องค์เท่านั้นครับ จัดสร้างเพียง 8,000 องค์เนี่ยถือว่าไม่เยอะนะครับนี่ครับมวลสารก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเม็ดดำๆจุดๆนะครับให้พิจารณาแบบนี้นะครับเป็นมวลสารที่เม็ดดำๆจุดๆนะครับถ้าใสๆขาวๆโพลนเนี่ย ให้พี่ ต้องคิดพิจารณานะครับ นี่ครับพระแท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับนี่ครับหน้าตาคมชัดจมูกโด่งๆครับหน้าตาคมชัดจมูกโด่งๆครับนี่ครับ พระผงดวงเศรษฐีนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดจัดสร้างปี 2563นะครับจัดสร้างปี 2563ครับนี่ครับ วันนี้นำมาแบ่งปันเลยผมเอาองค์ละ 4,000 บาทนะครับนำมาแบ่งปันเลยเอาองค์ละ 4,000 บาทครับมีแบ่งแค่ 10 องค์นะครับมีแบ่งแค่ 10 องค์เท่านั้นนะครับนี่ครับมีแบ่งแค่ 10 องค์เท่านั้นครับตามหน้าตักนี่เลยครับมีแบ่ง 10 องค์เท่านั้นครับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพเลยประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับดูแลให้นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางและก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองครับมีบริการเก็บเงินปลายทางและผมจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับนี่ครับ เก็บเงินปลายทางและจะส่งฟรีทั่วประเทศครับอยากได้พระสวยพระแท้นึกถึงร้านเรานะครับดวงดีพระเครื่องนะครับนึกถึงร้านเราเลยครับดวงดีพระเครื่องครับยินดีแบ่งปันนะครับยินดีแบ่งปันนะครับนี่ครับพระแท้พระสวยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับก็มี2ช่องทางนะครับ นี่ครับ0612829787ครับ ID Line นะครับ ID Line นะครับ0612829787นะครับหรือ add ไลน์นี่ครับ add ไลน์นี่ก็ได้นะครับ add ไลน์นี่ครับแคปรูปไปนะครับ add ไลน์นี่นะครับ หรือเบอร์โทร0612829787หรือ ID Line 0612829787นะครับรับซื้อนะครับรับซื้อรับเช่าบูชาพระเครื่องนะครับพระเหมานะครับพระเหมาเรายินดีรับเช่านะครับรับซื้อวัตถุมงคลเกจิอาจารย์ยอดนิยม ทั่วประเทศนะครับเกจิอาจารย์ที่เขานิยมกันนะครับพระเครื่องที่เขาเล่นหากันนะครับเรายินดีรับเช่ารับบูชานะครับยินดีรับเช่ารับบูชาครับแล้วก็รับจัดหานะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาครับและเกจิทั่วประเทศนะครับที่ยอดนิยมครับรับจัดหาครับโดยเฉพาะหลวงปู่มหาศิลานะครับพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาครับยินดีรับเช่านะครับรับเช่ารับบูชานะครับส่งรูปมาครับ add ไลน์นะครับ add ไลน์ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็หรือ add ไลน์ที่เบอร์โทรก็ได้นะครับ0612829787นะครับ หรือ ID ไลน์0612829787นะครับยินดีรับเช่านะครับยินดีรับเช่านะครับเราคุยกันได้นะครับเรื่องราคาเดี๋ยวเราก็มาว่ากันนะครับพระแท้ผมยินดีรับเช่านะครับบอกก่อนว่าพระแท้เนี่ยผมยินดีรับเช่านะครับยินดีรับเช่าในราคาสูงนะครับ อยากเปลี่ยนพระเป็นเงินสดนึกถึงร้านเรานะครับร้านดวงดีพระเครื่องนะครับอยากเปลี่ยนพระเครื่องเป็นเงินสดครับนึกถึงร้านเรานะครับเดี๋ยววิ่งไปซื้อถึงบ้านเลยนี่ add ไลน์ได้เลยนะครับ add ไลน์ได้เลยนะครับ ครับ ก็ พระเครื่องดวงเศรษฐีนี่ผมบอกก่อนว่า เป็นพระเครื่องที่ชื่อดีนะครับชื่อดีแล้วก็พิธีปลุกเสกเนี่ย ยอดเยี่ยมเลยพิธีปลุกเสกเนี่ยดีมากเลยนะครับพิธีปลุกเสกเนี่ยดีมากเลยนะครับหลวงปู่ได้ตั้งใจปลุกเสกพระรุ่นนี้นะครับพระผงดวงเศรษฐีเนี่ยเป็นอย่างมากนะครับเพื่อนำเงินไปสมทบทุนนะครับจัดสร้างบริหารวัดนะครับจัดสร้างและบริหารวัดในปีนั้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นวัดโพธิ์ศรีสะอาดครับไปสร้างทำนุบำรุงพุทธศาสนาเงินที่ได้มาเนี่ยหลวงปู่ก็เอาไปสร้างวัดนะครับจุดประสงค์ในการจัดสร้างในดีเยี่ยมนะครับแล้วก็พิธีในการปลุกเสกเนี่ยดีเยี่ยมนะครับของหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยดีทุกรุ่นเลยต้องบอกก่อนว่าดีทุกรุ่นนะครับดีทุกรุ่นนะครับตัวผมเองผมก็ใช้พระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาอยู่ครับผมก็ใช้นะครับครอบครัวผมเนี่ยใช้ทุกคนนะครับ ห้อยติดตัวไว้ครับ นี่ครับ ป้องกันภัย ป้องกันภัยมีโชคมีลาภประมาณนี้นะครับพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาครับในความเชื่อนะครับในความเชื่อและความศรัทธาครับ นี่ครับพระผงดวงเศรษฐีเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับของทางเลือกนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสะสมนะครับเพราะจำนวนการจัดสร้างเนี่ยไม่เยอะนะครับ 8,000 องค์นะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับสร้าง 8,000 องค์นะครับพระผงดวงเศรษฐีปี 2563นะครับ มีบล็อกเหล็กและก็เป็นบล็อกยางนะครับมีแยกกัน2บล็อกนะครับถ้าเป็นบล็อกเหล็กเนี่ยก็น่าจะประมาณองค์ละประมาณหมื่นกว่าหรือ 20,000 นะครับ หมื่นกว่าถึง20,000ประมาณนั้นนะครับ แต่นี่เป็นบล็อกยางนะครับบล็อกยางนะครับบล็อกประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์หมายความว่า ผู้ใช้เนี่ยที่เขาคล้องเนี่ยไปเกิดประสบการณ์นะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็รอดพ้นความตายมานะครับเขาเลยเรียกว่าบล็อกประสบการณ์บล็อกยางอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับ พระสวยเดิมเลยพระสวยเดิมไม่มีตำหนิเลยพระสวยเดิมนอนกล่องเลยต้องบอกว่าพระสวยเดิมนอนกล่องเลยครับพระผงดวงเศรษฐีนะครับ พระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดจัดสร้างปี 2563 ครับเป็นพระยุคต้นนะครับจัดสร้างเพียง 8,000 องค์นะครับจัดสร้างเพียง 8,000 องค์นะครับใครสนใจก็อย่าลืมนะครับ add ไลน์แล้วก็ add ID นะมาคุยกันครับเอาองค์ละ 4,000 บาทเท่านั้นครับมีแบ่งแค่ 10 องค์นะครับเอาองค์ละ 4,000 บาทนะครับ มีแบ่งแค่ 10 องค์นะครับนี่ครับสวยเดิมนอนกล่องเลยองค์ละ 4,000 บาทนะครับมีแบ่งแค่ 10 องค์นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ